ครับสวัสดีครับลุงคำคนแก่สร้างตัวก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ลุงคำก็เมนู แกงภาพยนตร์ครับ แกงขี้เหล็ก ใส่หมูใส่แคบแคบหมู แกงขี้เหล็กครับ ไม่ใส่กะทิครับ ใส่แคบหมูใส่หมู ตัวนี้เป็นแกงแตงครับ แตงลายใส่หมู กับ แตงลายใส่หมูแซ่บๆครับมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่ก็เป็นน้ำพริกครับ น้ำพริกผักหลายอย่างน้ำพริก เอาไว้กับ ตัวนี้ก็คือน้ำพริกน้ำปูนะครับ ลุงคำก็ชอบน้ำพริกน้ำปู กินได้กินได้หมดนะครับ วันนี้ลุงคำก็เอาข้าวสวย ข้าวสวยฮ้อนๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงคำก็ แกงขี้เหล็ก ใส่หมูและใส่แคบแคบหมูด้วย กับแกง หมูใส่แตงแกงแตงลายใส่หมู ส่วนมากเขาจะใส่ผักแต่นี่ใส่แตง แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก ผักหลายอย่างข้าวสวยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับก่อนอื่นลุงคำก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ลุงคำก็มา มาพี่น้องมาเอาเลย เนี่ยแคบหมู แคบหมู แกงขี้เหล็ก แกงบ้านๆครับ ครับแกงขี้เหล็ก มาแม่พี่น้องซิมเบิ่ง ลุงคำก็หาเมนูแปลกๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับ คำใหญ่ๆครับ อร่อยเสยคือเก่าครับ แซ่บ ตัวนี้มาก แกง แตง แตงร้ายครับ แกงบ้านๆครับ นะครับลองน้ำพริกมั้ง บวบ หน่อไม้ครับ นี่ครับ มะเขือเขือลวก มาครับแซ่บคือเก่าครับ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมู มาพี่น้องมา แซ่บๆครับ แซ่บคือเก่าครับ อืม ครับ ลุงคำก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ พี่น้อง เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ติดตามและให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ลุงคำก็เอาเมนู แกงขี้เหล็ก แกงแตงใส่หมู แล้วก็น้ำพริกน้ำปู ข้าวสวยมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มี พระคุณกับลุงคำมาตลอด ติดตามและให้กำลังใจ ลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ มีแต่คำ ขอบคุณเนี่ยนะครับที่จากใจลุงคำ ตอนนี้ลุงคำก็พยายามจะสู้ให้ถึงเป้าหมาย ครับ สู้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงคำก็ขอสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ